สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Farm Love with Animal กันนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับนกแก้วตัวน้อยน่ารักกันนะครับ ซึ่งนกแก้วนะฮะก็มีอยู่หลายสายพันธุ์ฮะ ซึ่งสายพันธุ์แต่ละสายพันธุ์จะมีความน่ารักแตกต่างกันไปนะฮะ ถ้าใครอยากดูแล้วไปชมกันเลยครับ แก้วนะฮะมีอยู่หลายสายพันธุ์มากเลยฮะ เป็นตระกูลนกปากขอนะฮะ เป็นนกปากขอ ก็จะมีแบบที่เลี้ยงหลักๆกันก็จะแบบพวกนก sun conure cockatiel green cheek หงส์หยก forpus อะไรอย่างนี้ครับ แก้วนะคะถิ่นที่อยู่อาศัยของมันนะฮะอยู่ทั่วกระจายแทบจะทั่วโลกเลยฮะแต่ว่ามันจะอยู่แถบ ที่เส้นศูนย์สูตรฮะเส้นศูนย์สูตรแบบพวกอเมริกาใต้ออสเตรเลียเอเชียอะไรของเราก็มีฮะแอฟริกาก็มี ซึ่งนกแก้วแต่ละสายพันธุ์นะฮะก็จะอยู่ในพื้นที่ที่แตกต่างกันไปตามสภาพตามสภาพความเหมาะสมที่นกมันชอบอยู่ฮะอย่างเช่นนี้เจ้าตัวนี้ฮะเป็นนก green cheek นะฮะ มันอยู่แถบอเมริกาใต้พวกอาร์เจนตินาบราซิลอะไรพวกนี้ฮะ เดี๋ยวเอามาดูให้นะฮะตัวนี้มีความกวนโอ๊ยเป็นพิเศษอ๋อสภาพที่เห็นนะฮะนกบางตัวมันก็ชอบกัดชอบกวนเราอะไรอย่างเงี้ยนกบางตัวก็เชื่องเชื่องน่ารัก แต่ตัวนี้ก็น่ารักอยู่นะฮะแต่ว่ามันเป็นพันธุ์เอ่อ green cheek conure มันมีความชอบเล่นเป็นขี้เล่นเป็นพิเศษฮะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูนกหงส์หยกของผมนะคะที่เชื่องมากๆ นี่ฮะ ตัวนี้เป็นนกหงส์หยกของผมฮะยัง ตัวนี้ชื่อเจ้าตุ๊กตุ๊กฮะ ส่วนเจ้า green cheek ตัวที่แล้วชื่อว่าเจ้าฟูจินะฮะ น่ารักไหมจริงๆลูบได้นะคะ แต่ว่ามันกำลังกินข้าวอยู่ก็เลยยังไม่ยุ่งฮะ ที่อยู่บนมือผมนะฮะ ชื่อเจ้าฟูจินะฮะ เป็นนก green cheek conure สี blue normal นะฮะ ผมยังมีนกนอกบ้านอีกนะฮะ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ และนี่ก็คือนกหงส์หยกนะฮะ เป็นนกของหัวหงส์หยกของผมมีอยู่ หกตัวนะฮะ ในกรงนี้นะฮะ ที่เห็นฟ้าๆอย่างนี้ไม่ต้องตกใจนะฮะ ผมกันมุ้งกัน ผมใส่มุ้งกันยุงไว้อยู่ฮะ ยังไม่ได้ถอดลืมถอด นี่คือน้องโซจังนะคะ เป็นนก cockatiel ตอนนี้สิบเดือนแล้ว น้องเป็นนก cockatiel นะคะ จริงๆ น้องผิวปากได้นะคะ ถ้าเป็นตัวผู้ อันนี้ยังไม่แน่ใจเพศนะคะว่าตัวผู้หรือตัวเมีย ก็พันธุ์เดียวกันกับเจ้าจิงเจอร์ปุ๊ดปุ๊ดนะคะ ที่มันร้องเพลงคุกกี้ปุ๊ดปุ๊ดนั่นแหละที่น่ารักน่ารักกันอยู่ในโซเชียลที่น่ารักกันนะฮะ นี่ก็คือนกแก้วที่ผมเลี้ยงนะคะ ยังมีจริงๆ นกแก้วอ่ะมันยังมีหลายสายพันธุ์นะคะ ที่เลี้ยงได้และบางแต่บางชนิดก็เลี้ยงไม่ได้เพราะมันใกล้จะสูญพันธุ์แล้วมันก็ผิดกฎหมาย อย่างเช่นพวกนกแก้วโม่งนกแขกเต้าอะไรประมาณนี้ฮะแต่ต้องไปทำใบอนุญาตก่อนถึงจะเลี้ยงได้ครับนกแก้วในไทยก็มีนะคะ มีเจ็ดชนิดเดี๋ยวโชว์ให้ดูฮะ ก็มาถึงเรื่องการให้อาหารของนกแก้วนะคะ นกแก้วนะคะ ส่วนใหญ่มันก็จะกินพวกธัญพืชพวก อย่างเช่นพวก millet เมล็ดทานตะวันฮวยมัวข้าวโอ๊ตอะไรอย่างเงี้ยฮะ แล้วก็เราก็จะมีวิตามินเสริมเข้าไปในอาหารมันอย่างเช่นแคลซิลักแบบแคลซิลักแบบแคลเซียมแบบผงที่จะตักไปใส่ไปให้นกเอาแล้วเอาไปกินเสริมแคลเซียมฮะหรือจะใช้กระดองปลาหมึกก็ได้ แต่ว่ากระดองปลาหมึกต้องแช่น้ำไว้ก่อนฮะถึงจะมันถึงจะกินได้นะคะเพราะว่ามันมีความเค็มฮะ ก็นอกจากนี้นกแก้วก็ยังกินพวกอาหารแบบพวกผักผลไม้ได้นะคะ อย่างเช่นพวกแอปเปิ้ลฝรั่งชมพู่ส้มอะไรพวกนี้ฮะก็กินได้ แล้วก็พวกผักนะคะก็แบบเอ่อกวางตุ้งคะน้าเยอะแยะเลยฮะ แต่ว่ามันก็มีอาหารที่กินไม่ได้อยู่เดี๋ยวผมบอกนะฮะ อาหารที่นกแก้วกินไม่ได้ก็คืออะโวคาโด มะเขือม่วง มะเขือเทศ กะหล่ำปี มันฝรั่ง พวกช็อกโกแลตเบเกอรี่ นมนะฮะ ก็กระเทียมกับหอมแดงนะฮะ ที่นี้ที่ผมพูดมาเมื่อกี้ก็คือนกกินไม่ได้นะฮะ ตอนส่วนนกตอนเด็กนี่กินอะไร ผมจะบอกให้ฮะ นกตอนเด็กก็กินพวกอาหารลูกป้อนอย่างเช่นพวกยี่ห้อ Nutri Bird กับ Katie Bird ครับ Nutri Bird จะมีหลายหลายชนหลายชนิดของพันธุ์นกที่มันกินนะคะ ให้เหมาะสมอย่างเช่น Nutri Bird เอ สิบแปด มันเป็นเหมาะสำหรับพวกนกที่กินผลไม้ฮะ แบบพวกนกนอรีอะไรอย่างนี้ ส่วน Nutri Bird เอ สิบเก้า นะ มันมีไขมันสูงมากฮะ เหมาะสำหรับมาคอฮะที่มันต้องการพลังงานสูง ส่วน Nutri Bird เอ ยี่สิบเอ็ด ก็เหมาะกับสำหรับนกพวกทั่วไปอย่างเช่น นกหงส์หยก cockatiel green cheek sun conure อะไรอย่างเงี้ย เคที่ก็จะเป็นอาหารลูกป้อนแบบตรงๆเลยนะคะ แบบก็จะปีแบบเคที่เคที่เลย ไม่มีอะไร A B C D และก็ตามตัวตัวเลขไม่มีนะฮะ แล้วก็อย่าลืมน้ำด้วยนะฮะ น้ำนี่เป็นสิ่งที่สำคัญต่อนกมากเลยนะฮะ ถ้านกไม่ได้ดื่มน้ำเนี่ยก็คือนกตายได้เลยนะฮะ ถ้าถามว่านกลูกป้อนมันให้น้ำได้ไหม จริงๆแล้วไม่ควรให้นะฮะ เพราะว่า ตอนที่นกยังเด็กฮะ ตอนป้อนอาหารเข้าไปฮะ มันก็จะมีน้ำผสมด้วยฮะ ผสมด้วยกับอาหารลูกป้อนฮะจำตรงนั้นยังไม่จำเป็น แต่ถ้าโตแล้วเลิกกินอาหารลูกป้อนแล้วก็เอาน้ำเสริมไปให้เขาได้ แล้วก็อย่าลืมใส่วิตามินด้วยนะ แล้วก็อุณหภูมิในการต้มอาหารลูกป้อนฮะ การต้มอาหารลูกป้อนก็จะมีน้ำใส่กับผสมกับอาหารนะฮะ อุณหภูมิอยู่ที่ สามสิบแปดถึงสี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส หรือง่ายเลย สี่สิบ องศาเซลเซียส จบ อย่าลืมปกไฟลูกนกด้วยนะฮะ อุณหภูมิไม่ อุณหภูมิอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสนะฮะ ส่วนเรื่องมุ้งนะคะ ก็เป็นเกี่ยวกับพวกกันยุงกัดนะฮะ กันยุงกัดตอนกลางคืน เพราะว่าตอนกลางคืนยุงมันก็จะมากัดกับกัดนกเยอะนะฮะ เราดังนั้นเราควรใส่มุ้งแต่ตอนนี้มันก็ถอดได้แล้วล่ะ ผมลืมถอด ซึ่งตอนนี้นะคะก็ถอดกรงนกเสร็จเรียบร้อยแล้วถอดมุ้งกรงนกนะฮะ ไม่ได้ถอดกรงนกสิมันจะไปรื้อถอนบ้านเขาเลย <laughs> เนี่ยนี้ก็เห็นนกชัดขึ้นนะคะ นกก็จะได้รับวิตามินดีนะฮะทำให้นกเสริมสร้างกระดูกและฟัน อ้าวลืมไปนกไม่มีฟันนกมีแต่กระดูก <laughs> นกนะฮะ ที่เลี้ยงไว้สิ่งที่ต้องระวังเลยนะคะ ก็คือแมว แมวนะฮะ ก็มันก็จะมากวนนกเราอย่างเช่น กวนนกเราตอนกลางคืนแล้วก็มาฆ่านกเราฮะผมเคยเสียนกจากแมวไปแล้วตัวหนึ่งฆ่านกยังไม่พอมาขี้อีกดังนั้นต้องระวังให้ดีนะคะ ถ้าใครอยากจะเลี้ยงนกต้องระวังแมวให้ดีนะฮะมาถึงอีกเรื่องอากาศนะฮะ อากาศก็ ก็สำคัญกับนกเหมือนกันนะฮะ อย่างเช่นพวกถ้าสมมติอากาศร้อนเกินไป ก็นกก็อาจจะเป็น heat stroke ก็ได้ก็อย่าลืมเปิดพัดลมก็ได้ฮะ ถ้าอากาศหนาวเกินไป แล้วก็พยายามหาอะไรที่มันอบอุ่นแบบคลุมมุ้งก็ได้ทำให้มันอบอุ่นขึ้นนะฮะ เออ แล้วก็อีกอีกอันนึงก็คือนกในเลี้ยงนกในห้องแอร์ได้ไหม จริงๆก็คือเลี้ยงได้แต่อย่านานนะฮะ ก็คือเปิดแอร์ให้มันสักแป๊บหนึ่งได้แต่อย่านาน แต่ว่าไม่แนะนำให้เปิดแอร์กับนกนกลูกป้อนนะคะ เพราะนกลูกป้อนมันยังอ่อนแออยู่ มันยังมีภูมิคุ้มกันยังไม่ค่อยดีฮะ มันยังเด็กอยู่ ก็เลยยังไม่ไม่แนะนำให้เปิด ส่วนอันนี้ผมก็ เปิดพัดลมเพดานเอา ก็เรื่องอาบน้ำนะคะ อาบน้ำนกก็เอาฉีดอะไรฟอกกี้ ฉีดฟอกกี้ฉีดให้มันได้เลยฮะ ผสมตะไคร้ผสมเกลือสปาอะไรเงี้ย แล้วก็ฉีดฉีดฉีดให้มันอะไรเงี้ยฮะ มันก็จะขนสวยขนโอเคฮะ กลิ่นหอม หอมหน้าต้ม เฮ้ย ไม่ใช่ละ อร่อยในพริบตา ก็ถ้าสมมุติเราอยากเลี้ยงนกสายพันธุ์ใดสายพันธุ์หนึ่ง เช่น ผมอยากเลี้ยงนกม้อง ผมก็ต้องไปหาข้อมูลเกี่ยวกับนกม้องมา อย่างเช่น ทุกคนอาจจะเลี้ยงนกบางอย่าง เราก็บางอย่างแบบหลายๆสายพันธุ์เราก็ต้องไปหาข้อมูลของสายพันธุ์นั้นนะฮะ สำหรับวันนี้เราไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าฮะ